สวัสดีครับอยู่กับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะ พามาพูดถึงปืน กลเบาในเกม PB นะครับคือไม่ได้เล่นให้ดูนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงปืนที่นิยมใช้กันนะครับแล้วก็ให้ดูทุกๆปืนใน กลเบาของเกม PB นะครับที่มีในเกม เดี๋ยวเรามาดูกันนะมาเริ่มด้วยที่ปืนแรกเลยนะครับปืนกลเบา ก็ AK 74U AK 74U ที่ผมถืออยู่นะครับ AK สัญชาติรัสเซียนะครับตัวนี้ใช้ลูก 5.45 x 69 นะครับแรงอยู่ที่ 26 ตัวนี้เล็งได้ด้วยนะครับ เล็งได้ ประทับบ่าเล็งยิงได้กระสุน 30 นัดนะระยะยิง 60 นะครับ ก็มันจะมี 2 รุ่นนะครับรุ่นนี้ แรง 26 ใช่ไหมรัว 90 แต่รุ่นนี้รุ่น reload รัว 92 แต่แรง 24 นะครับแลกกันนะ แลกกันกับหน่วย ความแรงกับหน่วยอัตราการยิงรัวนะครับ ตัวนี้แรง 24 นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้กัน แล้วนะครับในปัจจุบันต่อมาเป็นปืน APC 9 นะครับเป็นปืนกลเบาที่ คล่องแคล่วว่องไวมากครับ M Speed อยู่ที่ 92 กันเลยทีเดียวความแรงอยู่ที่ 23 นะครับแรงกว่า Kiss SV ด้วยซ้ำนะ Kiss SV แรง 21 นะครับตัวนี้แรง 23 นะครับ ยิงต่อเนื่อง 93 นะครับระยะยิงอยู่ที่ 60 กระสุน 30 นัดตัวนี้ ในชีวิตจริงผมเคยเห็นพวกหน่วยอะไรนะ หน่วย ปราบปรามยาเสพติดพวกหน่วยอะไรหน่วยหนุมานใช้กันอยู่นะครับ เพราะว่าเคยเห็นจากรูปจากในข่าวนะเวลาจับผู้ร้ายได้เอามานั่งแล้วเขาก็จะยืนอยู่ข้างหลังถือปืนกระบอกนี้นะใส่จุกเก็บเสียงเหมือนกันด้วย ตัวนี้ติดเลเซอร์ให้นะครับ แล้วก็ scope เล็งเป็นเลเซอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวถาวรได้มาจาก Battle Pass นะครับใส่ลายพรางนะสีน้ำตาลเหมือนลายสนิมนะ มาให้ก็สเปคเดียวกันนะฮะไม่มีอะไรผิดแปลก ต่อมาก็เป็นแต่เป็นตัวสีขาวจะเป็นกระสุน 40 นัดถ้าตัวสีทองจะ 45 นัดนะฮะหรือตัวย้อมสีอื่นๆ ตัวนี้ก็ 40 นัด อะไรก็เหมือนกันต่างแค่กระสุน ต่อมาก็จะเป็นปืน EVO นะครับ EVO 3 ในเกมก็เหมือนเป็นปืนที่ไม่เล่นกันเลยนะฮะเหมือนเป็นปืนพูดภาษาวัยรุ่นก็เหมือนเป็นปืนขยะนะครับคือแทบไม่มีคนเล่นแล้วนะแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงปืนนี้เป็นปืนที่ดีมากๆกระบอกหนึ่งเลยนะครับ นี่ มันจะใส่ลูก.45ได้แล้วก็ลูก9 มม ได้ด้วย ตัวนี้ติดบอมมาให้แต่มันไม่ใช่บอมนะมันเป็นระเบิดควันนะการยิงเป็นระเบิดควันนะครับไม่ใช่บอม แล้วก็ติด scope เล็งเป็นแว่นมาให้เป็น red dot นะครับไม่มีเลเซอร์นะครับแล้วก็ใส่จุกเก็บเสียงมาให้จริงๆจุกเก็บเสียงตัวนี้เหมือนใส่มาแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะมันไม่ได้เก็บเสียงนะครับเสียงก็ดังเหมือนเดิมแต่ไม่รู้จะใส่จุกมาทำไม แล้วก็ต่อมาเป็น K1 นะปืนเกาหลีนั่นเองนะ ปืน K1 ตัวนี้จะเล็งได้นะครับ แต่ตัวจริงๆตัวธรรมดาก็เล็งได้นะแต่ตัวนี้จะเล็งเท่กว่า แล้วก็มาเป็น Evo นี่ Evo ก็มา Kiss SV นะครับปืนเทพในตำนานนะครับ ปืนที่หลายๆคนต้องรู้จักนะฮะ Kiss SV แยกคู่ได้ปืนของอเมริกานะครับสัญชาติอเมริกาผลิตโดยบริษัท TDI นะครับใช้ลูกกระสุนขนาด.45นะครับ ก็แรงอยู่ที่ 21 ระยะ 60 รัว 93 นะครับใช้ฉายาในการซื้อ ต่อมาก็จะเป็นปืนคู่แข่งของมันก็เป็น OA นะครับ OA 93 ตัวนี้จริงๆมันน่าจะแรงกว่านี้นะเพราะว่าแม่งใช้ลูกกระสุน 5.56 เลยนะที่ผมเข้าไปอ่านดู 5.56 ก็คือลูกเดียวกันกับ Tavo M4 นั่นเองนะฮะลูกนาโต้ ก็คือใช้เป็นกลเบาที่ใช้ลูกกระสุนขนาดใหญ่ นั่นเอง นี่ติดสโคปเล็ง แล้วก็แยกคู่ได้นะเหมือนกัน แล้วแต่ชอบนะแต่ผมชอบคิดมากกว่านะเทียบกัน ก็คือคิดเวลาถือแล้วรู้สึกมันดูแพงดีเห็นไหม ปืนแม่งดูแพงดูหรูดี OA มันก็เท่ในแบบของมันอะ <laughs> ก็แต่แรงกว่าคิดนะมาแรง22นะครับคิด SV แรงแค่21นะครับเห็นไหม ต่อมาก็เป็นทอมสันนะครับปืนนี้ก็ถือคู่ได้เหมือนกันนะครับ ใน PB ก็มีนะมีตัวถาวรขายด้วยแต่ผมไม่ได้ซื้อ ตอนนั้นไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแรงที่22รัว93นะครับ มันเป็นปืนที่แบบไม่ค่อยชอบอะ เป็นปืนโบราณนะ ต่อมาเป็นปืนหายากนะครับ M4 CQB เวล3นะครับ เป็นปืน M4 ก็จริงแต่ว่ามาเป็นในปืนในโหมดของกลเบานะครับ ก็คือ แปลง body ลดน้ำหนักปืน ให้น้ำหนักเบาขึ้นเยอะ ติดลูกซองมาให้นะครับเป็นลูกซอง M26 Mass นะครับเป็นลูกซองระบบชักยิงนะครับจุด้วยกัน5นัดแต่ของจริงมันจะใส่ได้7นัดแต่ในเกม ใส่ได้5นัดนะครับแล้วก็ติดเลเซอร์กล่องมาให้ ถ้าคนเคยดูหนังเรื่อง Fast Furious ภาค 5 จะเห็นฮอปใช้นะครับ ลูกซองเอ้ยปืนแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ M4 แบบนี้ มันเป็น M4 อีกแบบหนึ่ง อันนี้มาเป็น M4 CQB เมื่อก่อนมันเป็นปืนที่หายากมากเลยนะครับ ผมเคยเติมลุ้นในกล่อง ลุ้นแบบ เติม หลายร้อยอ่ะเพื่อจะให้ได้ปืนนี้มา เพราะว่าผมชอบอ่ะ มันเท่ แต่มันก็ไม่เคยออกสักทีนะ มันออกแต่รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่น sniper รุ่นนั่นรุ่นนี่ แต่รุ่นนี้ไม่เคยออกเลยจนผมคิดว่ามันเอาออกจากเกมไปแล้ว แล้วอยู่ๆมันก็เอามาให้ใช้ฟรีๆนะครับ เห็นไหมมันแจกรายวันเพียงแค่คุณ login เข้ามาคุณก็จะได้ใช้ฟรีรายวัน เหมือนปืนในร้านไอคาเฟ่สมัยก่อนเรา login เข้าไปเราก็ได้ P90 แต่อันนี้ login เข้ามาก็ได้ปืน M4 ตัวนี้มาใช้นะฮะ <laughs> นึกว่าเอาออกไปแล้วต่อมาก็เป็นปืน MP5K นะครับ ผลิตโดยบริษัท H&K ของเยอรมนีนะครับ เป็นปืนที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังนะ มันมีหลายรุ่นนะ จริงๆ PB น่าจะเอาแบบรุ่นที่มันมีตูดเข้ามาด้วย เหมือนใน Counter Strike มันมีตูดอะ แต่ตัวนี้เป็นตัวแบบปืนกลมือขนาดเล็กกระทัดรัดนะ เน้นคล่องแคล่วว่องไว เน้นยิงถล่มนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันใส่จุกเก็บเสียงได้นะครับในเกม แล้วก็มีตัวสีทอง ตัวสีทองจะแรงกว่ากัน 1 หน่วยนะครับ 23 ตัวนี้จะแรง 22 นะครับ อันนี้คือตัวสีทอง นี่มีลาย เป็นลายสลักลงปืนนะ ไม่ใช่ลายสี ใส่จุกเก็บเสียงได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีคนเล่นแล้วนะ มันเป็นปืนแบบ ไม่มีคนเล่นอ่ะ มันไม่ค่อยดีอ่ะ ต่อมาก็เป็นปืนตัว MP5 Reload นะครับ ตัวนี้จะยิงรัวกว่าเพื่อน แต่จะแรงแค่ 21 นะครับ ตัวธรรมดาแรง 22 ตัวนี้แรง 21 แต่รัวกว่าเพื่อนขึ้นมา 1 หน่วยนะ ก็คือรัว 1 หน่วยเนี่ย คุณลองไปเล่นดูในเกมนะ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า แม่งยิงรัวต่างกันมาก ก็คือตัวนี้เหมือนรัวรัวมากอะ รัวกว่าเดิมอะ ยิ่งใส่ฉายาลั่นรัวไปด้วยนี่โหแม่งแป๊บเดียวหมดแม็กอะรูดแป๊บเดียว เป็นในเกมมันจะเป็นแนวยิงถล่มนะฮะ MP5 ตัวนี้ ต่อมาก็เป็น MP7 ยอดฮิตสมัยก่อนนะครับถ้าเด็กสมัยก่อนสมัครรหัสใหม่มาเล่นกันใหม่ๆเนี่ย ก็จะพลาดไม่ได้นะครับปืน MP7 นะครับ ที่ทุกคนจะต้องซื้อมาใช้นะเพราะราคาถูกด้วยน่าจะประมาณ 25,000 point นะฮะโดยไม่ต้องเติมซื้อ ก็คือแล้วก็เล่นง่ายด้วยปืนมันไม่ค่อยถีบนะครับ ปืนมัน ยิงหัวแตกหัวแตกง่ายดีอะมันลูดหัวง่าย แล้วก็ติด scope มาให้ แล้วก็ติดไฟฉายแต่เปิดไม่ได้นะครับ ความแรงอยู่ที่ 21 ยิงต่อเนื่อง 93 ระยะ 60 กระสุน 30 นะครับ ก็บริษัทเดียวกันกับที่ผลิต MP5 นั่นแหละ MP5 MP7 แล้วก็มี MP9 เลยนะ PB ก็มี MP9 นะครับ อันนี้คือ MP9 นะครับ ตัวนี้จะติดเลเซอร์ให้นะครับ MP9 MP5 กับ MP7 ไม่มีเลเซอร์นะครับ แต่ MP9 มีมาให้ความแรง 21 รัว 93 กระสุน 45 ตัวนี้เป็นตัวย้อมสีนะครับ มันเลย กระสุนเยอะ จริงๆมันก็กระสุนแค่ 30 นัดนะครับ ต่อมาเป็น ปืน P90 นะครับที่ผมคาใจมามากเลย คาใจยังไงคือคาใจเรื่องความแรงนะความแรงมาสลับกันจริงๆตัวนี้จะต้องแรงกว่านะครับ นี่ตัวนี้มันจะต้องแรง เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันแรง 24 แต่ตอนนี้มันแรง 22 แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันต้องแรง 22 แต่ตอนนี้เสือกแรง 24 ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> แม่งสลับกันเฉยเลย <laughs> ไม่รู้ว่า เขาตั้งใจหรือว่ามันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ในการเล่นจริงผมก็ว่ามัน ก็แรงพอๆกันนะ แต่ความเป็นจริงแล้วตัวนี้จะแรงกว่านะครับ เพราะตัวนี้จะใช้ลูกกระสุนของ ไรเฟิลจู่โจมนะครับ แล้วก็จะยิงได้ไกลกว่าเพื่อน ยิงได้ไกลที่สุดในบรรดาปืนกลเบาใน PB นะครับ เพราะระยะมันร้อยระยะร้อยระยะปืนอื่นๆจะแค่เท่าไหร่เอง 65 45 เองนะฮะ OA ก็ 60 นะครับ เนี่ยอย่าง MP7 ก็ 60 แต่ปืนนี้ระยะ100นะครับ ตัวนี้จะใส่ลูกไซส์เดียวกันกับ M4A1 เห็นไหม magazine เหมือน M4A1 เลย เป็น P90 ดัดแปลงนะครับ แต่ถ้าเป็น P90 Original ก็คือตัวนี้นะครับ ของบริษัทอะไรนะ FN ของเบลเยียม ประเทศเบลเยียมนะครับ เป็นปืน bullpup นะครับ มีเลเซอร์มาให้ แล้วก็ scope เป็นแว่นนะฮะ เลเซอร์อยู่ตรงนี้ ข้างหน้า กระสุนจุ 50 นัดนะ ลูกดกนะ เป็นปืนลูกดกนะ ถ้าตัวย้อมสีจะอยู่ที่ 75 นัดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรุ่นที่ใส่จุกเก็บเสียงด้วยนะครับ รุ่นนี้ แต่ตัวนี้ก็จะ เป็นปืนดัดแปลงออกมา ทีหนึ่ง แรง 22 จริงๆมันแรง 24 นะ <laughs> กระสุนตัวนี้ถูกปรับให้เป็น 45 นัดแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันจะกระสุนแค่ 30 นัด หลายๆ คนรู้จักกันดีนะครับ ถ้า เด็กยุคเก่าๆจะรู้จักปืนนี้กันดี เพราะว่ามันเป็นปืนไอคาเฟ่ร้านเกมนะครับ สมัยก่อนเล่นร้านเกมก็จะได้ปืนนี้มาใช้ฟรีๆนะครับ แต่พอไม่ได้เล่นร้านเกมก็จะไม่ได้ปืนนี้นะครับ ปืน P90 บางคนก็เรียกปืนจิ้วนะ ผมเรียกปืนจิ้วเมื่อก่อนเนี่ยเพราะมาใส่จุกเก็บเสียง จุกเก็บเสียงนี้มันเป็นจุกเก็บเสียงถาวรนะครับ ถอดไม่ได้นะครับ ใส่มาให้ แล้วก็ปืนนี้อ่านไม่ออก ใครอ่านออกมั่งชื่อปืนอะไรเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็เด็กสมัยก่อนต้องเคยซื้อมาเล่นนะ ผมยังเคยซื้อไปยิงหมูด่านกีรันเลย แรงอยู่ที่ 22 รัว 90 ทำไมถึงซื้อปืนนี้ไปยิง เพราะว่า มัน ลูกมันเยอะครับ ลูกมันดก กระสุน 50 นัดสมัยนั้น ถือว่าลูกเยอะมากนะ 50 แล้วลูกมันให้มาเยอะ ก็เลยยิงแบบบันเทิงเลยอะ เล็งได้ด้วยนะครับ ประทับบ่าเล็งได้ แล้วก็เหมือนกัน เหมือนกับ MP5 มีตัวลาย ตัวนี้ก็ต้องใช้ฉายาซื้อนะ แต่ฉายาช่องบนทำแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เป็นปืนเน้นสะสมนะครับ ที่จะแรงอยู่ที่ 23 นะ ถ้าตัวลายลายจะแรงกว่ากันหน่วยหนึ่ง อันนี้แรง 22 นะ อันนี้ก็แรง 22 ตัว reload จะยิงแม่นขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น T77 แต่ลายไทยแม่งก็สวยนะ เนาะ สวยอยู่ ต่อมาเป็นปืน T77 นะฮะ ตัวนี้ ปืนที่นิยมกันสุดๆในปัจจุบันนะ นิยมจนถึงขั้นที่ต้องพูดว่ามาแทนอาร์คแทนคิดได้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าแม่งยิงตัวได้โหดร้ายมากนะ มายิงแป๊บเดียวตายนะ ปืนมันแรงแค่ 20 ก็จริงนะครับ มันเป็นปืนสัญชาติฮ่องกงนะปืนเนี้ย พวกหน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยสวัสดของฮ่องกงเขาใช้นะฮะ body มันจะเหมือน UC เลยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ชื่อ UC มันชื่อ T77 มันแรง 20 รัว 95 มันรัวกว่าคิด SV นะฮะ คิด SV รัวแค่ 93 แต่ตัวนี้รัว 95 ตัวนี้เป็นตัวถาวรนะกระสุนมาเลย 30 นัด ถ้าเป็นตัวย้อมสีกระสุนจะอยู่ที่ 45 นัดนะฮะ ระยะยิง 50 แล้วตัวนี้จะประทับบ่าเล็งได้เหมือนกัน เล็งได้ แล้วก็กางคู่ได้นะ เหมือนที่ผมถืออยู่เนี่ย ยิงคู่ได้แบบยิงถล่มมากนะ แต่ของจริงผมดูคลิปมาแม่งก็กดปืดเดียวหมดแม็กนะ ไม่ถึง 2 วิด้วยซ้ำกดปืดหมดเลย รัวมาก แล้วก็ UMP 45 ปืนที่โลกลืมนะ ปืนที่ไม่มีคนเล่นแม้แต่คนเดียวนะ ไม่รู้จะ คือมันเหมือนปืนขยะไปแล้วอะไม่มีประโยชน์อะก็คือสมัยก่อนก็ยังมีคนเล่นนะเนาะ ก็ติดไฟฉายมาให้แต่เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนคู่เหมือน AK47 นะครับ ใช้ระบบเดียวกันกดคลิกขวาในการสับแม็ก ตัวนี้จะเล็งไม่ได้นะ จะซูมไม่ได้ จะประทับบ่ายิงไม่ได้แต่จะสับแม็กได้แทนกระสุน 25 นัดนะฮะแม็กละ 25 ถ้า 2 แม็กก็รวมกันเป็น 50 นัดนะครับ ก็ระยะ 50 ความแรง 25 ก็ถือว่าแรงเทียบเท่ากับไรเฟิลจู่โจมบางกระบอกนะฮะ อย่างฟาร์มาร์ททาโวอะไรเงี้ยจะแรงเท่ากัน G36 อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะแรงเท่าๆกันเลย ใช้ลูกกระสุนขนาด.45 ACP นะครับ หมดหรือยังกลเบา ต่อมา ยังไม่หมดนะ กลเบา ต่อมาก็เป็นปืน UC แล้วกัน ผมมี UC เล็ก ตัวนี้เป็นไมโคร UC นะครับ แรงแค่ 14 เป็นปืนเอาไว้ยิงไก่ขำๆนะครับ ไม่ได้ถ้ามาใช้จริงๆก็ไม่ผ่านนะ <laughs> ไม่ผ่าน ชักเดี่ยวไม่ได้นะ ปืนถ้าใช้ UC ใน PB ต้องถือคู่ตลอดนะฮะ แต่ T77 ถือเดี่ยวได้นะฮะ แล้วก็ปืน Honey Badger นะครับ เป็นปืนที่แรงที่สุดในปืนกลเบาในเกม PB ในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือแม่งแรง 32 มันแรงกว่า HK416 อีกอะ HK416 แรง 31อะ แรงเกือบเท่า AK เลย แรงกว่า ARC A3 อีก มันเป็นปืนกลเบายังไงของมึงวะเนี่ย เสียดายถ้าติดเลเซอร์มันเนี่ยเถื่อนจัดเลย แต่ผมชอบปืนกระบอกนี้นะ กระบอกนี้ก็คือมัน ท่าเปลี่ยนแม็กมันเท่ แล้วก็ท่าแบบเวลากดใช้ scope เล็งอะมันเท่ ถ้าคุณมีคุณลองเปิดเล่นดูลองใช้ดูรู้สึกว่าเออแม่งมันเท่ดีอะแล้วมันยิงดีนะ การยิงผมว่ามันยิงมีประสิทธิภาพดีอะเวลายิงอะโอ้ถ้ากลางคู่ได้นี่โคตรโคตรบรรลัยเลยแหละ เกรียนจัดเลย ดีแล้วที่กลางคู่ไม่ได้นะ แต่ magazine มันใช้กระสุนขนาด.300 AAC Blackout แต่แม็กแม่งเหมือนแม็กพวก M4 เลยเนาะ สังเกตดูดีๆ เหมือนแม็ก M4 เลย แต่มันบอกใช้กระสุน.300 ก็ ยังมีคนเล่นบ้างนะครับ แต่ก็ยังคนเล่นยังไม่เยอะเท่าปืน T77 นะฮะ T77 กับคิดคนยังเล่นเยอะกว่า แต่ T77 นี่สุดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นคิดใส่จุกเก็บเสียงนะครับ ตัวนี้ก็รัว 93 นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มีจุกเก็บเสียงมาเพิ่มนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันยิงดีขึ้นนะ ตอนมาใส่จุกเก็บเสียงอะคิด SV อะ ตอนเวลาใช้เดี่ยวอะถ้าใส่จุกเก็บเสียงเหมือนมันจะยิงแม่นขึ้นหน่อย หน่อยนึง แล้วก็ เป็น kit อีกแบบหนึ่งก็คือ kit แต่ง kit CRB ตัวนี้จะแหละรัว 95 เลยนะ กระสุน 45 นัดเป็นตัวย้อมสีนะครับ กระสุน 45 นัด ติดไฟฉายมาให้แต่เปิดไม่ได้ไม่ใช่เลเซอร์นะ บางคนอาจคิดว่าเป็นเลเซอร์ มันเป็นไฟฉายฮะไฟฉายหลอกๆ กางคู่ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นจุกเก็บเสียงแบบถาวร คือถอดไม่ได้ แต่จริงมันก็ถอดไม่ได้ทั้งสองรุ่นนั่นแหละ รุ่นนี้ก็ถอดไม่ได้ แต่รุ่นนี้ก็แบบ ถาวรไง มันดูแบบ หมุนไม่ออกอะ่ะ มันมาทำล็อกมากับตัวปืนอะ่ะ <laughs> แต่มันก็ถอดได้แหละผมว่านะ หมดหรือยังวะกลเบา อันนี้ก็คือ MP9 ตัว Original นะครับ ใน PB ก็มีนะปืนนี้แต่คนก็ไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะครับ มีเลเซอร์มาให้ด้วยนะ ไม่มีขายถาวรนะครับ แต่ว่ามีขายในคลังแสงต้องเติม cash ซื้อ ก็คือมันไม่เอาออก แต่คือมันเอาเข้ามาไว้แต่ว่าต้องเติมซื้อ ไม่มีถาวร ติด scope เป็น red dot scope เลเซอร์นะครับ กางคู่ไม่ได้นะรัว 93 แรง 20 แล้วก็ปืนไอ้นี่ MX4 ปืนบริษัทเดียวกับ Beretta ใช้กระสุนขนาด 9 มม นะครับ มันเหมือน โหแต่แรง 25 เลยอะ ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะกระสุน 40 นัด scope มันเป็น scope ของ red dot นะครับไม่มีเลเซอร์ให้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แต่ก็พอเห็นพวก ยศบั้งยศขีดเล่นกันอยู่นะ แต่ยศสูงๆไม่มีใครใช้หรอก เท่าที่ผมเห็นนะ ก็ยิงง่ายอยู่ มันก็โอเคอยู่กระทัดรัดดี ดีไซน์มันทันสมัย ต่อมาก็ปืน PP19 เดี๋ยวไปดูในคลังดีกว่า PP19 เอาออกหรือยังวะ นี่ PP19 ก็แรง 24 ตัวนี้เคยเห็น มันเคยเห็นผ่านๆตาในทหารเกาหลีเหนือเหมือนจะใช้กันนะ ปืนเนี่ยแม็กเป็นแม็กลังผึ้งนะแม็กอยู่ด้านหน้านี่คือ magazine นะ ไม่ใช่ bomb นะแม็ก ตอนมาแรกๆผมนึกว่ามันเป็นปืนยิง bomb โดยเฉพาะนะเนี่ย <laughs> อ๋อมันเป็นปืนกลเบานี่หว่า รัว 92 ระยะยิง 65 ไม่มีเลเซอร์แต่ใส่ scope เป็นแว่นมาให้ เล็งเป็น red dot อันนี้ MX ไอ้ปืนเมื่อกี้ตัวนี้ก็ไม่มีถาวรนะครับ ก็ต้องเป็นวันต้องเติมซื้อเหมือนกันเติมเช่าเขาเรียกเติมเช่า นี่ เลเซอร์ไม่ติด มันก็เท่ของมันอยู่นะอะไรแดงๆวะ ไว้ทำอะไร แล้วก็ UC ใหญ่ UC ตัวนี้ก็กลางเดี่ยวไม่ได้นะครับต้องยิงคู่ตลอด ตอนนี้เป็นตัวย้อมสีกระสุน 60 นัดนะครับระยะ 50 ความแรง 20 นะฮะ UC กระบอกใหญ่ปืนผมเรียกว่าปืนยิงซอมบี้ <laughs> มีอะไรอีกนะคนบ่า SS1R5 นะครับปืนนี้ มี 2 รุ่นนะครับรุ่น reload กับรุ่นนี้ถ้าถามว่าตัวไหนดีกว่าตัว reload แน่นอนครับดีกว่าเพราะน้ำหนักเบากว่าแล้วก็แม่นขึ้นกว่าหน่อยนึงแม่นขึ้นใช่ไหม ดูดิ accuracy ใช่อันนี้มัน 78 อันนี้มัน 81 ต่างกัน แรงถีบน้อยกว่าด้วยถ้าเติมซื้อนะครับผมแนะนำซื้อตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันต้องเติมซื้อทั้ง2ตัวมันเป็นขายถาวรนะครับซื้อถาวรเนี่ย เห็นไหม แต่ถ้าตัวไม่มีลายก็ แบบนี้ แรง 25 นะครับเป็นปืนกลเบาสัญชาติอินโดนีเซียนะครับ ปืนนี้ผมจำได้ว่ามันมาพร้อมกับด่านไดโนเสาร์นะ เมื่อก่อนไดโนเสาร์มาแล้วก็ปืนนี้ก็จะเข้ามาคู่กันแล้วก็มันจะใช้ฟังก์ชันในการเสียบมีดปากปืนได้โดยการกดตัว B นะครับมันจะเอามีดมาเสียบตรงปากปืนแล้วมีดแทงทีเดียวตายนะครับแทงแรงมาก ก็ซูมได้นะเล็งได้ ปืนกลเบา แต่แม็กแม่งใหญ่อยู่นะ แมกกาซีนมันใหญ่ๆอยู่ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นไม่เป็นที่นิยมนะครับ พันท้ายพับได้แต่ในเกมพับไม่ได้ ก็ปืนกลเบาใน PB ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วแหละ แล้วก็พวก T77 นะเนี่ยที่ยอดฮิตที่เอามาขายกันอยู่นะ ตัวนี้ใส่จุกเก็บเสียงด้วย ก็ยิงเงียบขึ้นหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าเงียบมากนะไอตัวไม่ใส่นี่ยิงเสียงลั่นน่ารำคาญมาก แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะปืนนี้ผมชอบเล่นพวกไรเฟิลจู่โจมมากกว่าปืนกลเบาผมไม่ค่อยถนัดนะส่วนตัว คิดอีปอร์ต โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม